สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาถึงอัปเดตกิจกรรมนะครับ สุดสัปดาห์นะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ตามเกมได้ผ่านส่วนของเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่อง แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ ช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับผม ไปดูกันนะฮะ วันนี้ ก็เริ่มมาที่แลกแสงก่อนละกัน แลกแสงเนี่ยวันนี้เป็นคิวของ นัชชี่นะครับ แล้วก็มีคิวคอนอโรล่านะครับ มีตัวลิงเนาะ มีตัวแพนด้า แล้วก็มีนิคอสมาด้วยนะครับ นิคอสมา มีกัตลอด มีกาตาน่านะครับ มีคาเลสติล่ากับ เรนจูโมคุ มี ฟิโนโมซามาชิบูน อุซูลอยนะครับ ทัปปูฟินี่ ทัปปูเวลู ทัปปูเวเล่ ทัปปูโคยโค ลูนาล่า โซกาเรโอ เดียก้านะครับ แล้วก็มีปูเทล่ากระดูกนะสำหรับโปเกมอนที่แลกแสงแลกแฟลชได้ เราสามารถที่จะใช้เพชรในการ reset ได้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไป ครั้งละ200เนาะ ต่อมานะครับ ไปดูกันในส่วนของสุ่มกาชากันบ้าง สุ่มกาชา อ๋อ นี่กิจเติมเพชรก่อน กิจเติมเพชรจะเป็นเติมหนังสือนะ แล้วก็ สุ่มกาชาจะเป็นซิลวานี่นะครับ ซิลวานี่จะเป็นโปเกมอนประเภท normal นะ แต่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนฟอร์มเป็นร่างความมืดได้ ต้องเอาไอเทม Dark Memory ใส่ให้มัน เหมือนพวกอาซิอุสอะใส่แล้วมันเปลี่ยนฟอร์มเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ skill สวยดี นะครับ อ่ะ ตัวนี้ 10 ครั้งนะ เดี๋ยวไว้จะรีวิวให้ดูตัวนี้นะ เท่ดี กิจกรรมใช้เพชร 10,000 เนี่ยก็จะเป็นดิส skill ทองนะ 7 ชิ้น นะครับ หลักๆเนาะ แล้วก็ มีแค่นี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นถุงรางวัลเนาะ ถุงรางวัลเนี่ยจะเป็นพวกบริเวณนะครับ แล้วก็พลังกายโหมีน้อยมากอะแทบจะไม่มีเลยนะดูดิ บริเวณกับพลังกายนะครับ อ่ะโอเค ก็มาแลกได้แต่ตรงนี้ เดี๋ยวอีก 2 วัน น่าจะวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไอเทมนะครับ ก็มาติดตามดูกันอีกทีหนึ่ง ในส่วนของกิจวงล้อนะครับ ก็จะเป็น วงล้อเพชรเนาะ ก็สามารถกดฟรีได้1ครั้ง ถ้าเกิดว่าใครอยากจะกดได้มากกว่า1ครั้งเนี่ย ก็จะต้องทำการเติมเพชรนะครับ สายเติมก็จะได้กดมากกว่า1ครั้ง แต่สายฟรีเรากดไปก่อน 500 ก็ส่วนใหญ่ก็ได้ 750 เบสมาตรฐาน อ่ะโอเคตามนั้นนะครับผม อันนี้ก็จะ reset ทุกวันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะ reset กดได้กดใหม่นะครับ ใครที่เติมสายเติมเพชรก็ได้กดทุกวันนะ ส่วนกิจเติมเงินเลือกรางวัลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเมลทันนะ เมลทันตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยืนแทงนะครับ ก็เดิมทีเนี่ยเมลทันเนี่ยก็ยืนกับซาเชียนกับซามาซันต้าเนาะตัวนี้ หรือจะเอามูเกนไดนามายืนก็ได้ แต่ว่ามูเกนไดนามันได้ยากเนาะ มันต้องไปเหมือนเล่น bid war ประมูลไปนะครับ ซึ่งโหอันดับหนึ่งเมื่อกิจกรรมที่ผ่านมานี่กดเพชรปีครึ่งล้าน 5-6 แสนเงี้ย ก็ใส่เติมหนักๆถึงจะสู้ได้นะฮะ ก็สำหรับถ้าเติมแล้วได้เลยก็จะเป็นพวกเมทัลนะครับ เมทัล50 ชิ้นเนาะ แล้วก็รางวัล B จะเป็นเอาได้เศษชิป 40 แล้วก็รางวัล B จะเป็นหนังสือ 60 นะ ก็เลือกเอานะครับ จะเอาเศษเมทัลหรือจะเอาเป็นหนังสือก็ได้ ส่วน 3,500 เนี่ย จะเป็นสติกเกอร์ master เนาะ รางวัล A จะเป็นสติกเกอร์ master ของยูโนวานะครับ 8 ชิ้น เศษชิป101รางวัล B จะเป็นหนังสือ 100 เศษชิป 100 เนาะ แล้วก็นี่ไง 7,000 เพชรนะครับ จะเป็นสติกเกอร์ master ของยูโนวา12 ชิ้นนะครับ เศษชิป 220 รางวัล B ก็จะเป็นสติกเกอร์ master ของเมทัลนะครับ แล้วก็เศษชิป 220 ส่วน 15,000 เพชรนะครับ รางวัล A จะเป็นถ้วยตรงนี้นะครับ เพิ่มโจมตีกายภาพ 5% speed 2.2 กับเศษชิป 450 ส่วนรางวัล B จะเป็นเมทัลไดแม็กนะครับ 250 ชิ้น กับเศษชิป 450 อ่ะยังไม่จบครับ มีอีกนะครับ 30,000 เพชรนะฮะ รางวัล A จะเป็นตุ๊กตาพาวเกียร์ครับ แล้วก็มีรูปภาพ รางวัล B ก็จะเป็นอุปกรณ์เฉพาะทางของเมทัลนะครับ ตรงนี้ ต่อมาก็จะมีกิจกรรมเติมเงิน อันดับเติมเงินข้ามเซิร์ฟ โอ้โห แม่งมาอยู่ตรงนี้ครับ ไอกิจกรรม คือกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ย คือชิงเอามูเกนไดนาใช่ไหมครับ รอบนี้ครับ มาแข่งแจกอันดับอีกนะฮะ เพื่อเอาสติกเกอร์ master นะครับ ของมูเกนไดนา master นะฮะ ก็อันดับ 1 ก็ได้ไป 200 อันดับ 2 จะได้101ก็ต้องรอรอบหน้าเนาะ อันดับ 3 60 อันดับ 4 20 ไล่ไปเรื่อยนะครับ จนถึงอันดับสุดท้ายก็คืออันดับที่ 10 นะครับ ส่วนอันดับ 11 ไล่ไปเรื่อยจะเป็นแค่เศษบัตรแฟชั่นนะครับ ตรงนี้ใครที่สายเติมที่มีมูเกนไดนาอยู่ก็อยากจะทำ master ก็ต้องมาเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ก็ต้องเติมแหละนะฮะ สายฟรีเราก็ต้องนั่งพักไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองทุน กองทุนก็จะเป็นสติกเกอร์ master ของตัวแมกาพุนตัวนี้นะครับ อันเตอร์บีด10 ชิ้นเพชร 1,000 ก็ซื้อในราคา 6,210 แต่ว่าจะต้องเติมเพชร 12,500 ก่อนถึงจะปลดล็อกได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ reset นิสัยโปเกมอนที่ยังนิสัยไม่ดีนะครับ ก็มา reset ได้นะครับ ก็สำหรับโปเกมอนสายโจมตีสายเวทเนาะ Special Attack ถ้าเป็นสาย damage ก็เป็นโบราณ ถ้าสายเปิด buff นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของขี้ขลาดนะฮะ แล้วก็โปเกมอนโจมตีสายกายภาพนะครับ จะเป็น ATK เนาะ Attack นะครับ ก็ถ้าเป็นสาย damage โจมตีเนี่ยก็เป็นยึดติด ถ้าเป็นสายเปิด buff ช่วยเหลือเพื่อนก็เป็นร่าเริงนะฮะ สีนี้สายนี้พอ นะครับ ก็จะมีกิจฟื้นฟูทรัพยากรนะครับสำหรับใครที่มี อยากจะมีเพชรนิดนึง อยากจะฟื้นฟูในส่วนของทรัพยากรพวกพลังกายเนาะ ก็มาฟื้นฟูได้ครับ ใช้เพชรนะครับ ฟื้นฟูเอา 100 หน่วยต่อ 100 เพชรนะครับ stack สูงสุดได้ถึง 900 หน่วย ก็ใช้เพชรประมาณ 900 นะฮะ ตรงนี้พลังกายตรงนี้ได้มาจากการที่เราไม่ได้กดรับพลังกายตามช่วงเวลาเนาะ มันจะมาเก็บไว้อย่างผมเนี่ยลืมบ่อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมปฏิหาร กิจกรรมปฏิหารนะครับ ก็โปเกมอน2ตัวนะครับ ในเดือนนี้นะครับ สัปดาห์ที่2ละก็จะเป็นแมกกาพุนตัวนี้นะครับ ใช้หนังสือกราดอน 500 กับคิวรัมยูโนวานะครับ ใครที่พลาดคิวรัมยูโนวาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มาแลกต่อได้ แต่ว่าต้องหาหนังสือมาให้ได้ 500 นะ ก็แลกได้เลยนะครับ ตรงนี้ตัวเทพเลยนะครับ ID ใหม่ ID เริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดมียูโนวาปุ๊บเนี่ยไหลยาวเลย ผมบอกอันนี้เล่นได้ยาวๆ เก่งโคตร ไม่ต้องทำ master ก็เก่งนะครับ เล่นกับแบ็คไวท์นะฮะ แล้วก็นี่ครับที่ผมบอกว่า Dark Memory เนาะ ตัวนี้เอาไปใส่ให้กับซิวานี่นะครับ มันจะเปลี่ยนท่าตัวเองเป็นความมืดนะครับ ก็ใช้เศษชิปแค่ 100เองอาวุธบวก3ถือว่าคุ้มนะ แล้วก็พวกสติกเกอร์ master ครับ สติกเกอร์ Resonance ของโปเกมอนสัปดาห์นี้ที่มีสุ่มกาชาก็จะเป็น มีเดียก้า Resonance นะครับ ใช้หนังสือเนาะ แต่เดียก้า Master จะใช้เศษชิป 5,000 นะครับ แล้วก็จะมีหยกวิญญาณหยกเพชรนะครับของตัวเดียก้าด้วย รวมถึงนี่เลยใครเล่นทีม Fairy เนาะ ก็จะมีเซเนอาร์ต Master นะครับ ก็ใช้หนังสือ 500 แล้วก็จะมี คาตาน่า Master ครับใช้เพชรกับเศษชิป อ่ะก็หมดแล้วนะครับสำหรับโปเกมอน ร่าง Master 3 ตัวนะฮะ ส่วนโปเกมอนเทพนะครับที่ใช้เศษชิป 5,000 แรกก็จะเป็นทีมความมืดนะฮะ ก็จะมีนาริตมิลาดใครที่เล่นทีมความมืดแล้วไม่รู้จะใช้ตัวไหน ผมบอกเลยว่าตัวนี้สุดๆนะครับ ตัวนี้เก่งมากนะฮะ คือ ultimate 4เท่าอ่ะโคตรแรงอ่ะนะครับ ตัวนี้ นาริตมิลาดใช้เศษชิป 5,000 นะครับ สติกเกอร์ master ของตัวมันเองเนี่ย500นะ หนังสือ 500 นะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้เป็นโปเกมอนนะครับ ธาตุไฟธาตุผีนะครับ ราชาแห่งทาวเวอร์คริสตัลหรือเอนเต้ผี ใช้เศษชิป 5,000 ร่าง master ก็ใช้สติกเกอร์ 500 นะครับ หนังสือนะ หนังสือ 500 แล้วก็มี 2 ตัวนะสัปดาห์นี้ แล้วก็จะมีเคนทารอสร่างแชมเปี้ยนนะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ ก็ใช้หนังสือกราดอน 200 ชิ้น รวมไปถึงนะครับ คอเลือดนะครับ 7%นะครับ คอสีทอง คอ skill นะฮะ ใช้เศษชิป 350 ก็ถือว่าคุ้มอยู่ตัวนี้สีทองนะ แล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆนะครับ พวกบริเวณเต็มไปหมด รวมถึงตราต่อสู้อันนี้ไม่ต้องแลกก็ได้นะครับ อันนี้เก็บไว้ไปฟาร์มเอา เศษทรงเศษชิปใบแม็กเนี่ยใบแม็กถ้าเกิดใครขาดก็แลกได้นะครับ อันนี้ก็สำคัญอยู่ แล้วก็ใครที่ถือฟักทองอยู่อยากจะทำเป็นหนังสือกราดอนก็แลกนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันถูกเปลี่ยนเป็นหนังสือกราดอนหมดละ มันไม่ได้เป็นฟักทองนะครับ ก็มาแลกด้วยนะฮะ แล้วก็นี่เลยนะครับสำหรับใครที่โอ้โหมาแล้วครับชิวคิงโอ้โห ก็สำหรับใครนะครับที่เป็นสายเติมนะครับ สายเติมเนี่ยแล้วอยากจะเล่นตัวพวกซามาเซนต้าอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ก็ อยากจะทำร่างไดมงไดแม็กก็มาแลกตรงนี้ได้แต่ต้องปลดล็อกก่อนนะเนี่ย มันจะต้องเติมเพชรตามที่กำหนดเนาะถึงจะปลดล็อกเอาหนังสือมาปลดได้นะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเติมเมทัลนะครับสติกเกอร์มาสเตอร์มาก็มาแลกเป็นหนังสือ200ได้นะครับทุกร่างเลย หรือ ใครที่เติมเมทัลมาแล้วอยากจะทำเป็น อีกตัวหนึ่งตัวเป็นตัวคัฟฟูตัวนี้ที่เป็นเปลี่ยนร่างเป็นวูราโอสก็สลับสับเปลี่ยนก็ได้นะครับ เติมตัวซ้ายมาแลกเป็นตัวขวาก็ได้นะครับทั้งสติกเกอร์นะครับมาสเตอร์สติกเกอร์ไดแม็กรวมถึงอาวุธสุดยอดของมันก็แลกได้เช่นกันนะครับอ่ะหลักๆก็สัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้แบ็คไว้ไม่มานะครับสำหรับน้องที่ถามหากันโอเคนะครับก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ